ผม โอเคครับ ยินดีด้วยกับซุปเปอร์บอนครับวันนี้โอ้โหต้องบอกว่าหัวจิตหัวใจไม่รู้ทำด้วยอะไร
ครับผม
แต่ว่าวันนี้ชนะอย่างประทับใจนะครับ การเตรียมพร้อมของซุปเปอร์บอนก่อนหน้าการชก คุยสักนิดหนึ่งเป็นไงฮะ
ก็ผมก็ เตรียมพร้อมมาตลอดนะครับ เพราะว่า ก็ห่างหายจากเวที วันรายการวันไปประมาณ6 เดือนครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หนีไปไหนครับ เพราะว่าผมก็ไป เก็บตัวที่ ทหารครับแล้วก็ไปคัดตัวทีมชาติไทย
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นตัวแทนทีมชาติไทยครับ ไปแข่ง กีฬามวยไทยสมัครเล่นเอเชียนอินดอร์เกมครับ
อ่า
ในปีหน้าครับ ก็เลยพอร่างกายเรายังซ้อมอยู่ตลอดเวลามันก็ พอมีรายการผมก็เร่ง ก็ได้เลยครับ
นะแสดงว่าร่างกายไม่มีปัญหาเลยสบายมาก
ครับผมใช่ครับ
นะครับกับคู่ชกคนนี้ศึกษาเข้ามามากน้อยขนาดไหนฮะ
ก็ศึกษาพอสมควรอยู่ครับ เพราะว่า อีกอย่างแล้ว โลโบก็ตัวใหญ่ด้วยครับ
อือหือ
ก็